อือหือโอ้ อือหือกลิ่น กลิ่นออกเป็นตาแซ่บพี่น้อง รุ่นนี้ตำแห้งบ่ได้นะคะเพราะว่ามันโอ้ อือหือ อือหือสีสันน่ากินพี่น้องจ้ะ สบายดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับอีนางอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาอยู่ทุ่งอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าค่ะสวนยาง แต่ว่า สิตำบักตองค่ะเมนูมื้อนี้สิตำบักตองกิน ตอนช่วงบ่ายๆนี่ค่ะบักตอง ตำบักตอง ใส่หมักแข้ง นี่แหละจ้ะ อยู่กับเทิงเทียงนาพี่น้อง มาให้มาหน้าคือเก่าห่างไกลโควิดพี่น้องก็อยู่ให้อยู่หน้าดีกว่า เย็นสบายปลอดภัย ยำแล้วต้องกันเลย มาแข้ง เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็ตำใส่เลยพี่น้อง อืม เอาละ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮามีแต่ของกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเอาละเดี๋ยวขอตัวเด็ดมาเกือพวงก่อนพี่น้องเด็ดมาแข้งก่อนเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งขั้นตอนการตำตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย จ้าพร้อมแล้วเตรียมเครื่องเครื่องปรุงเฮาน้ำปลาผงชูรส น้ำตาล เอาพริกใส่ครกเลยพี่น้อง พริกใส่ครกตำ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  ตำกระท้อนโจ๊ะโจ๊ะตำบักต้องโจ๊ะโจ๊ะพี่น้อง อืม แต่ครกกินวะพี่น้อง อืมสะใจ ปานดนตรี <laughs> ก็ใส่หมักต้องลงไป ใส่หมักต้องลงไป ไปตำ แล้วก็ตำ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  ตำให้มัน แหลกจักหน่อยเนี่ยพี่น้องจังมันจัง นุ่มปาก ว้ายเล่นดนตรีได้ดิ อืม มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินแต่มักต้องกันพี่น้อง ทงให้ทงนา กินส้มมักต้อง อืม เริ่มแหลกแล้วพี่น้องโอ้โคกไปตะปิดพอเริ่มแหลกแล้วเขาก็ แหลกแล้วเขาก็ใส่บักแข้งพี่น้อง หมากแข้งหมากเขือพวงนะจ๊ะ เขามีปูนาใส่แห้งสีดองเลยล่ะ อืม ตำมันพี่น้อง อืมโค้งหนีไปละ อืม เก็บใส่คือเก่าพี่น้องมันเป็นยัง เชื้อโรคมาทำงาน นอนพักผ่อนตอนนี้ เชื้อโรคฮะ บ่าย พี่น้องแข้งกันเละแล้ว พอมาแข้งเละเขาก็อืม ก็เริ่มปรุงเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว น้ำตาล น้ำตาลใส่หลายนะจักหน่อยพี่น้องตัดความส้มความเปรี้ยว ปลาแดก อืมมาแข้งฟง ใส่ตอนไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจะได้สีอีก หอมปลาแดกที่น้อน้ำลายไหายน้ำลายไหลน้ำลายไหาย อือหือพี่น้องเอ้ย เป็นตะแซ่บเป็นตะนัวแต่เด้ ตำพี่น้องตำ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 โอ้โคกเป็นตะปีนนะ ที่ฉันกลิ้ง ถึง นี่คือ ต่อไปก็ถึงขั้นตอน มาถึงขั้นตอนการซีมแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตำหมักตอง สีสัน ซีมกันด้วยพี่น้องเด้อ มาเดิมมาเดิมมาเดิม สุดยอด แซ่บนัว ใส่น้ำปลาแดกจังเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกจังหน่อยก็ตื่มไป ซีใหม่พี่น้องบัด ตำกินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อ สุดยอดสุดยอดเทสุดทั่วเลยพี่น้องเลย จ้า แล้วล่ะ ตำบักตอง สุดยอดบ่ค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาอยู่เถียงพี่น้อง เถียงไฮ่เถียงนาธรรมชาติ ปีตอนนี้นั่งช่วงเถียงพี่น้อง มามาพี่น้องมากินนักกันไปเนี่ยสวยเลยเด้อบัดนี้เด้อ มาเด้อผู้เดียวผู้ใดอยากกันได้พี่น้องเอ้ย เพื่อกินเด้อ อือหือ ใจมือก่อน สีสดไปเด็กพี่น้อง สีตอนไปเด็ก มันอร่อยจริงๆนะจ๊ะ เซฟจะบวกไข่เจียว ติดตอนไปเด็ก แซ่บ สุดยอดสุดยอด อร่อยจริงๆ อันนี้เม็ดมันข้าวบะขืนข้าวบะตำใส่พี่น้อง สุดยอดสุดยอด มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินตำบักโอ้ตำบักตอนกันเด้อ <laughs> แซ่บขนาด บรรยากาศท้องไห้ท้องนาพี่น้องสำหรับมื้อนี้กัน อย่าลืม คือเก่าจ้าพี่น้องจ้าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ช่องอินางชาแนลเด้อพี่น้องจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อไปคลิปหน้าพ่อใหม่ว่าอินางสิพาเฮ็ดหยังสำหรับมื้อนี้ก็สำบายดีบ๊ายบาย